แล้วผมก็
โอเค
นี่ผมมารีวิวบ้านครับผม ซึ่งบ้านหลังนี้ก็อยู่ข้างหน้าของผมเลยนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูเลย
ใครจับ
หนึ่ง สอง สามนี่ เป็นไงนี่ครับผมบ้านของผมนะฮะนี่ นี่หน้าบ้านนะนี่หน้าบ้าน แล้วก็ไปดูข้างข้างบ้านนะฮะ ก็ข้างหลังบ้านจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ
ด้วยมายคราฟรอบนี้ทำจากคอม
เป็น ข้างๆอีกแล้วก็มีปลูกอ้อยด้วยนะฮะ แล้วก็เดินเข้ามาในบ้านนะ เอ๊ะ จะพบได้ว่าประตูมันหายไปอันนึงนะ ซึ่งผมก็ต้องมาวางใหม่นะ ก็เพราะว่าประตูมันหายไปไหนไม่รู้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ คือข้างในครับ เดินเข้ามาปุ๊บ หัน ซ้ายไป เจอกับห้องครัว นี่คือเตาเผา นะครับผมเตาเผาสองเตา แล้วก็มีโต๊ะครับ แล้วก็มีกล่องเก็บของ คือไม่ได้เก็บของอะไร แล้วดูตรงนี้ก็คือใบไม้ แล้วก็มีตู้ชั้นสมุดนะฮะ แล้วก็ นี่คือคอมนะนี่คือเมาส์นะ นี่ แล้วก็เก้าอี้นั่งเล่นคอมกำลังเล่นด้วย แล้วก็เดินมา ก็จะเจอกับ ไม่เจออะไร ก็ต้องหันซ้ายก่อน จะเจอกับห้องนอน ซึ่งก็มีกล่องอีกแล้ว แล้วก็มีที่เล่นเพลงกับชุดเกราะ แล้วก็เป็นภาพ แล้วก็มีโคมไฟนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็คือ พาไปดูรอบๆบ้านเลยดีกว่า นี่เฟี้ยวอ่ะ นะคะ อืมข้างบนนี้จะเป็นกระจกด้วยนะคะเป็นกระจกสีดำ เพื่อความไม่ให้มืดมืดนะคะ โอเคนะครับ แล้วก็ จบคลิปได้แล้วครับผมตอนนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผม ก็เล่นนะครับ Java Edition นะ ก็ ในโน้ตบุ๊ก สวัสดีครับ บ๊ายบาย